สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ร่วมกับสำนักวิชาวิทยาศาสตร์เครื่องสำอาง มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง และ SNP เสนอรายการ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Herb Miracle มหัศจรรย์สมุนไพร รายการที่จะบอกสรรพคุณต่างๆของสมุนไพร ซึ่งถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับสุขภาพที่ดีกับคุณ และสมุนไพรที่จะนำเสนอในวันนี้ก็คือ แก้วมังกรค่ะ เราไปฟังรายละเอียดจากผู้เชี่ยวชาญกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ แก้วมังกรจะเป็นผลไม้ที่มีสรรพคุณทางยา มีคุณค่าทางโภชนาการ และมีประโยชน์ทางด้านสุขภาพและความงาม สารสำคัญจะประกอบด้วยวิตามินซี สารพวกโพลีฟีนอล และรงควัตถุสีแดงอมม่วง ที่ชื่อว่าเบต้าไซยานิน จะมีมากบริเวณเปลือกและเนื้อที่มีพันธุ์สีแดง สารสำคัญเหล่านี้จึงทำให้แก้วมังกร มีสรรพคุณช่วยต้านอนุมูลอิสระ ลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็ง โดยเฉพาะมะเร็งลำไส้ ลดอาการของโรคเบาหวาน ลดคอเลสเตอรอล และช่วยดูดซับสารพิษ ปัจจุบันมีการแปรรูปแก้วมังกรให้อยู่ในรูปของเครื่องดื่ม น้ำผลไม้ เป็นแยม เป็นขนมหวาน และโยเกิร์ต นอกจากนี้ยังนำไปใช้เป็นสีผสมอาหารที่ได้จากธรรมชาติ มีการสกัดรงควัตถุของแก้วมังกร ที่มีสีไปใช้ในผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางและอาหารด้วยค่ะ
ส่วนในตอนหน้าจะพบกับสมุนไพรตัวไหนนั้น อย่าลืมติดตามใน Herb Miracle มหัศจรรย์สมุนไพร วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ